เพื่อนๆจะเป็นเหมือนแอนไหมใครเป็นเหมือนแอนมั่งกินทุเรียนชอบบี้ให้มันเลอะมือนี่ผู้ใดเป็นนี่ คอมเมนต์ใต้คลิปให้แอนนะ <laughs> ยังจะมีคนเหมือนแอนอยู่ไหม สวัสดีค่ะพบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดอีกคือเก้าเหมือนเดิมนะคะเสียงจะแจวมาอีกแล้วค่ะมื้อเจ้าค่ะกับการทำงานในครัวน้อยๆสไตล์บ้านนอกบ้านนอกของเฮาเด้อค่ะเด้อตอนนี้ร้านของเรายังไม่เปิดนะคะแอนไปเอา ผักไปเอาที่ร้านผักที่ร้านไทยเป็นพวกกะเพราโหระพานะคะมาก็เลยไปเห็นมื้อเจ้าเบิ่งค่ะ ทุเรียนคือเก้านั่นละมื้อเจ้า ช่วงนี้ไม่ว่าจะไทยไม่ว่าจะสวีเดนก็เป็นส่วงที่แบบว่า อือหือ เราต้องกินค่ะไม่กินไม่ได้นะคะเมืองแต่ละผู้มื้อเจ้า สองสองภูนี้ตกอยู่ที่ราคาสองร้อยหกสิบโครนนะคะ กันราคาซิ่วๆเลยค่ะแต่มีไม่เยอะนะคะมีอยู่แค่กล่องเดียวค่ะจะไปแบบว่าสิไปท่านในช่วงที่แบบแอนจะอยู่แบบว่าค่อนข้างที่สิยี่สิบกิโลค่ะจากที่ร้านแอนอยู่แล้วก็ไปที่ร้านไทยนะคะช่วงนี้ร้านยังบ่เปิดเราสามารถนั่งกินในร้านได้นะคะแต่ประตูหน้าต่างทุกบานนี่คือต้องเปิดนะคะ แล้วถามว่าน้องล่ะน้องเพิ่นอยู่ฟังในครัวเพิ่นเปิดประตู หลังบ้านนะคะเมื่อเจ้าเพิ่นกับพ่อสิสิโอเคได้เนาะค่ะเนาะกะว่ากันไปตามเรื่องตามเล่านะคะตอนนี้นี่เรายังไม่ได้ทำกับข้าวหรือเรายังไม่ได้ทำงานกันนะคะอ่าน้องก็สิกินกาแฟพักเบรกแบบเพิ่นเฮ็ดผักเฮ็ดมีไว้นะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันค่ะบ่เว้าหลายเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะ แอนน่ะมีความที่แบบว่ากินกินทุเรียนนี่แอนจะไม่ชอบหั่นแล้วก็ไม่ชอบที่จะทำให้สวยๆแอนเป็นโรคกิจสนิทหนึ่งคือใดบุชอบทำให้มือเลอะนะแม่มูเจ้าอือ ซึ่ง แอนว่ามันมีอรรถรสในการกินดีจังไดประมาณนี้ค่ะมึง อืม อือ แซ่บคักค่ะ ช่วงนี้สิกินทุเรียนบ่อยค่ะเป็นช่วงฤดูของเขาเนาะค่ะเนาะถ้ามียามกินเขาก็กินสำหรับคนชอบเนาะค่ะ สำหรับคนไม่ชอบก็นั่งบุ้ยปากอยู่ในครัว บอกได้คำเดียวสุดๆค่ะ แซ่บ อืม อืม เป็นจังไหนคะ อืม ครึ่งกิโลค่ะ สองพูนี้นะคะ โอ้ย เนื้อเป็นเนื้อค่ะ แบบ สุดๆเลยนะคะ เห็นป่ะ เริ่มบีอีกแล้ว ปกติกัดกินเลยก็ได้นะคะ เขาจะเป็นผสมมานะคะ แบบว่า เม็ดก่อนที่แอนกินเนี่ยจะนิ่ม แต่เม็ดนี้น่ะจะแข็งๆอร่อยมากค่ะ อือหือ เพื่อนบ้านยืนมองนะคะ แอนเปิดหน้าต่างค่ะ <laughs> คงไม่ใช่กลิ่นหรอก แต่ว่าเพิ่นอาจจะมองว่า โอ๊ย แอนพูดกับใครประมาณนี้ค่ะ อืม เพราะว่ามันอยู่ในช่วงเบรกที่ พนักงานเขาพักกินกาแฟน่ะไหมค่ะ สุดยอด อืม จะพูดให้ฟัง เคยมีนะคะ กรมสาธารณสุขออกมาตรวจร้าน แล้วเขาไม่รู้ว่า แล้วแอนเอาทุเรียนใส่ในตู้เย็นไว้ เขาบอกหูว่าเป็นอะไรทำไมมันเหม็นอย่างนี้นะคะ กลัวจะอธิบายกันผ่าน กว่าจะผ่านจุดจุดที่ทุเรียนเหม็นไปได้นะ เกือบไม่ได้ เกือบบ่ผ่านนะคะ คนที่โมโหสุดๆนะคือกุ๊กนะคะ คือน้อง <laughs> ทุกอย่างของเขาผ่านหมด ไม่ผ่านแค่ทุเรียนของเรา <laughs> เพิ่นก็บ่ฮู้นะคะว่ามันมันเป็นหยังมันคือเป็นกลิ่นจั่งซี้ เราก็พยายามบอกว่ามันเป็นผลไม้ของไทย ที่ว่าอร่อยมาก แต่เจ้าหน้าที่ชุดนั้นน่ะ ก็คงสิบ่เคยไปเมืองไทยแล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมมันกลิ่นแรงอย่างนี้นะคะ อืม แต่ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ <laughs> ทุเรียนทำพิษ <laughs> อืม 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 แซ่บหลายค่ะ อืม นี่นะคะ โอ้ย เบิ่งค่ะ เพื่อนๆจะเป็นเหมือนแอนไหม ใครเป็นเหมือนแอนมั่ง กินทุเรียนชอบบี้ให้มันเลอะมือนี่ ผู้ใดเป็นนี่ คอมเมนต์ใต้คลิปให้แอนนะ <laughs> ยังจะมีคนเหมือนแอนอยู่ไหม ลูกสาวแอนเนี่ย พูดยังไงเนี่ยกัดเลยนะคะ สิบ่ให้เลอะมือไหมค่ะ ลูกสำหรับลูกสาวแอนนะคะ แต่รับสำหรับตัวแอนเบิ่งค่ะ ว่ามันตั้งเบ้าเด้ อืม ถ้ากินให้มันเลอะมือ เหมือนกับมันอร่อยเพิ่มขึ้นไหมคะ อืม สองภูนี่อิ่มเลยนะคะ ว่าจะกินกล้วยต่อ คงบ่ไหวค่ะ เฮิงกิโล อืม เบิ่งเม็ดเขาค่ะ เม็ดเนี่ย เล็กนิดเดียว คุ้มค่าเด้อค่ะ กินทุเรียนเมืองนอก อืม แซ่บหลาย ความละคนเราความชอบไม่เหมือนกันนะคะ ความชอบไม่เหมือนกันแต่เราอยู่ด้วยกันได้ค่ะแต่ว่าเฮาก็เอาใจเขามาใส่ใจเฮานะคะ อืม ครับ อันนี้กินไม่ได้นะคะ อิ่มค่ะ ตั้งแต่เช้าด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่ง ร่างกายของเรามันไม่ได้เห็นงานนำหน่อยไหมคะมันเลยมันเลยยังไม่รู้สึกหิวปกติเนี่ย สิเป็นคนมักกินกล้วยมักกินผลไม้มักกิน ผลไม้ที่มันออกรสชาติหวานๆน่ะไหมคะ อะไรล่ะผลไม้ที่มันออกไม่ออกรสชาติหวานบักนาววะที่ <laughs> บ่แม่นค่ะ สิชอบกินผลไม้ที่มีรสหวานๆที่ ที่อ้วนๆนะคะเว้าง่ายๆว่าที่ที่มันเป็นเห็ดสารเห็ดให้เฮาอ้วนเนี่ยแอนคิดว่าคงไม่เป็นแต่แอนหรอกส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างสั่นละอย่างเช่นพวก ผลไม้ที่ไม่มีความหวานที่ติดความเปรี้ยวบางครั้งในยูกุบะของเราอะไรยูกุสตรอเบอรี่ของเรานี่มันสิติดออกเปรี้ยวๆแน่จักนิดแอนก็จะไม่ค่อยชอบกินอย่างนั้นนะคะถ้าจะเป็นออกเป็นหวานไปเลยอย่างแตงทงแตงไทยที่มันออกหวานๆนั่นสิสิมักกินไหมคะมื้อเจ้าคะ ของที่มันมีประโยชน์นี่บ่ค่อยสิกินหรอกค่ะกินกินเข้าไปนี่ก็คือ อ้วนทันที <laughs> อย่าถามมาสาวอุดรทำไมเป็นหุ่นแบบนี้นะคะเป็นที่มาของคำว่าหุ่นแบบนี้ล่ะค่ะคือหยุดไม่ได้นะคะยิ่งเรามีอายุมากขึ้นนี่ เหมือนกับว่าร่างกายของเรานี่มันต้องการที่สิหวานๆจังซี่แม่ค่ะเมื่อเจ้าเมื่อก่อนนี่เป็นคนที่ชอบเอาอัน มะนาวมาจิ้มกับเกลือเป็นคนชอบกินมะม่วงเปรี้ยวที่เป็นเปรี้ยวๆจังซี่แม่ค่ะแต่ว่าตอนนี้นี่กินไม่ได้เลยนะคะตอนนี้ถ้าเป็นมะม่วงก็ต้องเป็นมะม่วงสุกที่มีรสชาติหวานถ้ามะม่วงหามเขาเอิ้น มะม่วงหามที่ออกแข็งๆแล้วก็อ่า เผอิญหยัง มีรสเปรี้ยวอมมานิดๆน่ะจะไม่แตะเลยเป็น เป็นอะไรที่แบบว่าเป็น เป็นผู้หญิงที่ดูจะจะค่อนข้างที่สิยากเด้อค่ะเด้อถ้าถ้าถ้าผู้ใดบ่เข้าใจถ้าผู้ใดอยู่บ่ได้นี่แอนเนี่ยเป็นคนที่อยู่ด้วยยากนะคะอย่างองุ่นเนี่ย อืม ขอโทษค่ะติดฟันอย่างองุ่นเนี่ยถ้าองุ่นมีเม็ดแอนก็ไม่กินนะคะมันจะมีองุ่นอยู่สองชนิดนะคะจะมีชนิดหนึ่งที่มีเม็ดด้วยแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ไม่มีเม็ดถ้ามีเม็ดนี่สิว่ากินนะคะบางคนเขาสิเคี่ยวกินเม็ดกรุบๆเลยนะคะแต่แอนน่ะขอโทษค่ะ แต่แอนน่ะเคยกินเข้าไปแล้วไปติดฟันแอนแอนก็เลยไม่กินเลยค่ะบอกกินเลยเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างยากก็บอกไปแล้วนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะแอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้สาวอุดรน้ำนะเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไปกินทุเรียนเสร็จเดี๋ยวเข้าไปลุยงานกันต่อค่ะไปแล้วค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ